นี่นะคะคือเต่านะคะที่เขาจะเตรียมไว้สำหรับปล่อยพรุ่งนี้นะคะ มีเต่าหลายขนาด แล้วก็มีอยู่10กระถางนะคะ แล้วก็ด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ ด้านนี้แดดร้อนนิดนึงนะคะ ตรงนี้จะเป็น อนุรักษ์ปล่อยเต่านะคะ ปล่อยเต่าทะเล เดี๋ยวเราไปดูภาพถ่ายด้านโน้นอีกครั้งนะคะ ตรงนี้แต่ว่าทำไม่เสร็จนะคะ เป็นปลาโลมาจากรองเท้า อันนี้นะคะ ก็คือ พลาสติก ที่ จะเป็นภาพบางส่วนนะคะ ก็ ที่ บริเวณ หาดต่างๆนะคะ ที่มีขยะหรือก้อนน้ำมันนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นภาพถ่ายนะคะ ที่เป็นขยะ เยอะๆนะคะที่ ก็คือที่นี่นะคะ ถ้า ประชาชนทิ้งขยะเยอะๆนะคะ เวลาพายุหรืออะไรก็จะมีขยะมาลอยที่ชายทะเลเยอะ แล้วก็บางส่วนเขาก็เอามาทำเป็นรองเท้านะคะปลาวาฬ ด้านนู้นจะเอามาทำเต่าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องอนุรักษ์เต่าโดยการไม่ทิ้งขยะหรือพลาสติกหรือเชือก ลงไปในทะเลนะคะ มีนักท่องเที่ยวอยู่3คนนะคะ มีเด็กโฮมสกูล2คนมาดูเต่าอยู่นะคะ เด็กโฮมสกูล 안녕 안녕하세요. Where you come from? Where you come from? Where you come from?
매 트야 좀 요.